ตกลงจะเล่าได้ยังคะ ดิฉันชักจะหมดความอดทนแล้วนะคะ
ฉันก็มีลูกค้าประจำอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะคะเป็นนักธุรกิจในจังหวัดทั้งหมดเลยเขาชอบเอาเช็คมาเข้าบ้างเอาเงินสดมาเข้าบ้างครั้งละสามสี่แสนฉันก็เอาเข้าให้เขาครบนะคะช่วงแรกๆแต่พอฉันรู้ว่านักธุรกิจพวกนี้มีเบื้องหลังเป็นอะไรฉันก็เริ่มคิดที่จะยักยอกอะค่ะ
หึเบื้องหลัง
ใช่ค่ะกลุ่มนี้เป็นธุรกิจพนันออนไลน์เพราะฉะนั้นเงินที่ได้มาทั้งหมดก็เกี่ยวกับสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะลองปลอมลายเซ็นถอนทีละสองสามแสนก็ไม่เห็นมีการตรวจสอบอะไรนะคะเขาก็เอาเงินมาเข้าเรื่อยๆฉันก็เลยเขียนถอนเดือนหนึ่งสักสามสี่ครั้งอะค่ะ
ฮะ เท่าไหร่นะคะ
สองสามแสนค่ะแต่สุดท้ายก็ได้ประมาณสิบกว่าล้านฉันคิดว่าพอดีกว่าก็เลยหนีเลยค่ะ
อืม ที่คุณพูดมาก็มีเหตุผลดีนะ งั้นดิฉันจะเขียนรายงานผู้บังคับบัญชาให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณและกลุ่มธุรกิจของคุณด้วย แล้วหลังจากที่คุณหนีมาไปกบดานที่ไหนมาบ้างคะ
ฉันเอาเงินหกล้านไว้ที่บ้านแม่ค่ะ
งั้นแม่คุณก็รู้เรื่องอะสิ
ไม่ไม่ค่ะแม่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะฉันซ่อนไว้ตอนที่แม่ไม่อยู่บ้านค่ะท่านไม่รู้เลยจริงๆค่ะ
แล้วทรัพย์สินที่เอาเงินนี้ซื้อล่ะคะ พวกเนี้ย
ก็มีแค่ทองเส้นนี้อะค่ะแล้วก็นาฬิกาบ้านที่ชลบุรีฉันก็ซื้อเป็นชื่อของสามีเก่าแล้วก็รถเบนซ์ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ
แค่นี้เหรอ
เท่านี้จริงๆค่ะพี่
เอาเป็นว่ารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะแต่ฉันขอคุณตำรวจอย่างหนึ่งนะคะขอให้คุณตำรวจไปทลายแก๊งที่ผิดกฎหมายนี้ด้วยฉันไม่ยอมติดคุกคนเดียวแน่ๆค่ะ
ค่ะ มันเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณชี้ของกลางแล้วก็เซ็นเอกสารรับข้อกล่าวหาให้หน่อยนะคะ อ่ะ งั้นเซ็นข้อกล่าวหาด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตรงนี้
เรียบร้อยค่ะ
โอเค ไป